เรียนคะวันนี้เราจะทำการ ฝึกบทฝึกที่หกการนั่งสมาธินะคะตอนนี้การว่างนั่งสมาธิเนี่ยนะคะเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ
หนึ่งสติสองสมาธิ
นอกจากสติและสมาธิเราจะต้องใช้ศีลห้าข้อนะคะการมีสมาสติและสมาธิแล้วเราจำเป็นจะต้องมีศีลทั้งหมดห้าข้อศีลทั้งห้าข้อเนี่ยมีอะไรบ้างคะอ่านักเรียนพนมมือค่ะ
ศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อสองอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือไม่ลักทรัพย์ศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือไม่พูดปดศีลข้อห้าสุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือไม่ดื่มสุราและยาเสพติด
จากศีลห้าข้อแล้วนะคะเราต้องใช้หลักธรรมอะไรในการฝึกสมาธินะคะ
ศีลข้อห้าสุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือเมื่อเรามีสติเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด
และต่อไปอะไรคะ
ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา
และอะไรอีกต่อไปคะ
มงคลชีวิตคือมีความเคารพในการนั่งสมาธิ
นักเรียนรู้ศีลแล้วนะคะเราจะต้องใช้โค้ดของเราอะไรบ้างคะ
สำรวม กายใจ วาจา สมาธิ สำรวมกายใจวาจาสมาธิ พร้อม
นักเรียนปฏิบัติได้เลยค่ะ
เพื่อนๆทั้งหมดพนมมือ กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่อนๆทั้งหมดเอามือขวาทับมือซ้ายหลับตาค่ะ
สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย หลับตา สบายคลายกำลังเข้าสู่นิทราปล่อยใจ สบาย ล่องลอยเหินสู่เวหา ท่องเที่ยวไปในท้องฟ้าพบดาราในจักรวาลสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย ดวงดาวที่สดใส คล้ายดวงใจที่เบิกบาน ประกายวับวาวประกายดังสายธารแห่งมณี ดาวเพชรทับดาวพลอยด้วยรอยยิ้มมิตรไมตรี พูดคุยด้วยสิ่งที่ดี ต่อจากนี้เราจะผูกพัน
นักเรียนค่อยๆลืมตานะคะ เสร็จแล้วเราจะแผ่เมตตาค่ะพนมมือ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็น สุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด กราบ กราบ กราบ